วันนี้ทำอะไรยาย
ทำขนมจีนจ้ะ
ขนมจีนแล้ว
อ่ะเขาเรียกขนมจีนอะไรขนมจีนทั่วไปที่เรากินน่ะ
ขนมจีนเส้นสด
เอ
พี่ฟ้าคนเอง
อ พี่สายฟ้ามันจะหกนะลูกโอ้ยเห็นหรือเปล่า
พี่สายฟ้าทำเอง ว้าย
เอาพี่นาฏพี่นาฏ
สันตะโลแล้วค่ะคุณสายฟ้า
ไม่เอาไม่เอาไป พี่สายฟ้าไม่เอาอันนี้อ่ะ
พี่สายฟ้าไปเล่นตรงนู้นเลย
ไปเล่นตรงโน้นไป
นู่นไปมุมของคุณนู่นไป
เดี๋ยวรอให้ยายผสมแป้งก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงคนยายจะเป็นคนเติม
ร้อนมาก
ร้อนเลย
ขอบคุณ
ร้อน
ทีนี้ก็ต้องไปนวดละ
เอาไปนวดได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง ถ้าแป้งยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง
เอาไป พี่โอ้พี่สายฟ้าดูไป
น้ำไปเติมมานี่ไงน้ำ
โอเค
ไม่ไงที่ตักกระเจี๊ยบ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ไงที่ตัก
ไม่ต้องใช้ที่ตักก็ได้ที่ใส่
นี่ไปจับเทไปจับ ยกไหว
จะขาดค่ะมันไม่ เส้นมันไม่สวย
ร้อน
ร้อนมาก
ไหวไหมยาย อะไรเนี่ย ขอโทษที่เขาไปเป็นมันกิงกองสารนังกองแกงมันนังมันนังมับ กองงังงังงังในชีวิตเธอ
เจอแม่มันจะผิดกันนะ
ไปหาพี่กะปิก่อนนะ
อย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้ตาออกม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 า
ไปหาพี่กะปิก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะไปเรียกพี่กะปิมาดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์เร็วๆยูยืนนี่ก่อนนะ
แล้วทำไมตอนเขามาที่รายการเขาชวนเต้นทำไมไม่เต้นกับเขา พี่อ่ะพี่ที่ร้องมาลองกองแกงอ่ะ ฮะทำไมไม่เต้นกับเขาทีเงี้ย
พี่ฟ้าคนก่อน
ไม่เอาไม่เล่น พี่สายฟ้าแม่บอกว่าอะไรไม่ให้เล่นรองเท้าใช่ไหม วางลงเดี๋ยวนี้
โอ้จนน้องนั่งเก่ง พี่ตาลเข้าไปในบ้านพี่ขี้เหรอ ไปบ้านตามเหรอ ฮะ ตามเหรอ ตามเหรอ
ไอ้ผ้าขาวบางเธออยู่ไหน เธอซักไว้นะ
ขอเจ้ายังแจ้งมันนิ่งๆจง
ดีๆล้างดีๆจะเอามากอง พอเรานวดเร็วๆแล้วเราต้องกองอีกทีนึง บีบผ้าขาวบางกอง
ได้ไหมป้าเจ
ระวังตกระวังตกระวังตก
มันจะแต่กันทำกัน ไปไม่บ้าน
เราจะไปตักไปหากันไอ้นั่นมา
อุ่นยัง ร้อนอยู่เลยเนี่ยโอ้ตาย
ร้อนเลยจ้า
ต้องเก็บผักตลอด
แม่ยังไม่ต้องฟังแจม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 มันยิงจง แจมมันมักมันยังแจม โอ้ยยงแจมมันยิงโยดิกัน
ดูยายก่อนยายทำอะไรเนี่ย
ใครจะกินขนมจีนใส่ซอส
เราเติมน้ำไป
น้ำอุ่นเติมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนวดได้ที่ นวดความเหนียวความเหลวอ่ะความข้นความเหลวของมันฮะจนมันได้ที่ ถึงจะเอาไปโรยในหม้อในน้ำร้อน เราก็จะเติมน้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่เติมเยอะไม่ได้ เราก็ต้องเติมทีละน้อย
มันเหนียวขึ้น มันเหนียวขึ้น เดี๋ยวใส่ผสมน้ำอ่ะ
อีกนิดนึง
เท
โอเคพอตายแล้วนิดตัวนี้เท
<laughs>
โหช่วยจับ
บอกแล้ว
ร้อนอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
กินไม่ได้
มันไม่มีรสชาติ มันยังชิมไม่ได้ครับ นิดนึง ร้อนเกิน
ร้อน
พอ
อุ้ยอุ้ย
มันเป็นกลัวมันเหลวไป
พี่ฟ้ามีไอเดีย
ไอเดียยังไงอ๋อแม่ก็แต่ว่ามีไอเดีย
ไอเดียอะไรพี่สบาย
ทำไม มันทำงานไม่ตก
มันเบา
ถ้ามีหนักมันจะ
ได้แล้วมั้งอย่างงี้ด้วย
โอ้ได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้วโอเค
สวยมาก
เป็นไอศครีมเลย
เป็นไอศกรีม
ถ้ามันจะเป็นนี้ เมื่อกี้เกือบ นี่ เป็นเหมือนโยเกิร์ตเลย
เออ มันเหมือนยกขึ้นเลยเหรอ
เหมือนโยเกิร์ตเลย
แล้ว สาวขาวเหมือนโยเกิร์ตเลย
มันโยเกิร์ตเก่งมาก
เหมือนโยเกิร์ตเลย
ทำกับอะไร
เอาไอ้กระมังมาเออ
อันที่มีผ้าขาวบางอ่ะ
ใช่ ยาเทยกกระมังเอามาตั้งตรงนี้ ยกกระมังอันนี้เท เอาเทลงเธอไม่ต้องยกสูงขนาดนั้น
ทำอะไรยาย ตำลง
โอ้ครับ
ยังไงพี่สาย
น่ากินไหมพี่สาย
เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เดี๋ยว อ่ะพอละ
หมดแล้ว
เอาละ
มันตก
ยายบิดนะ
จ้ายายจะบิน ขึ้นดี
เหมือนรังผึ้งไหม
ๆสรรหามาพูดจริง เคยเห็นหอหลังพึ่ง
เหมือน แซมูตี้ปั่นเลย
เออ
อืมเหมือนหลายอย่างละ
โอเคได้แล้ว
เป็น
เดี๋ยวยายไปล้างมือแป๊บนึง
แล้วเราจะนี้กัน
เดี๋ยวนะ มันลงถึงหรือยัง
ได้แล้วยาย
อ่ะ เอามาตั้งไว้ที่เดิม โอ้ยเส้นขาด เส้นขาดไม่สวย
เกิดมาจากอะไรคะ
น้ำอาจจะไม่ร้อน น้ำอาจจะ
ขอชิมหน่อยดิ หม้อที่หนึ่งเฟล ขาด
ค่ะแต่ก็กินได้นะ
เส้นมันเป็นไง
ห้ามทิ้ง
มันเส้นมันยังไม่ใช่มันสุกยังวะ
สุกแล้ว
มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไม่เหมือนเส้นขนมจีนอะ
มันยังไม่แห้งเนาะ
หรอ
มันต้องไป จับแล้วไปวางนี้ด้วยนะ
แล้วตอนนี้หิวอะ เดือดพอไหม
ฉันไม่รู้หรอก อันทุกอย่างมันก็ใหม่หมด แป้งนี่ก็ไม่เคยทำแบบนี้ เคยทำแต่ ที่มันนอกเอาข้าวเป็นเมล็ดมาทำแป้งเองทำอะไรเอง
เดี๋ยวนี้แป้งสำเร็จนะ
อันนี้อย่าระวังนะลูก
ขาดไหม
รอดู ขาดหรือเปล่า
ลอยขึ้นลอยขึ้นแล้วทยอยละ
หรือว่าเราบีบเยอะไป
ทยอย ทยอยทยอยแล้วยายทยอยแล้วโอเค
หรือว่าเราบีบ
เส้นยาวแล้ว
มันไม่มาเวลามัน
ลอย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 แล้วลอย
แหมตักออกมาแล้วมันขาดไง
ไม่เนี่ยแต่เมื่อกี้มันลอยก็ช้านะ อันนี้น้ำเดือด
ไปหมดแล้วนะ
โอเคเก็บนมก่อน
ครับ
เที่ยวนี้อาจจะพอกินได้ นี่อย่างนี้ ถูกแล้วแหละเนาะ
ตะเกียบอยู่ไหนยาย ตะเกียบ
โอ้ยมันล้นอันนี้แสดงว่าเราทำใหญ่ไป ยังขาดเหมือนเดิม
ฮ่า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 
เส้นมันอะยังขาดเหมือนเดิม
ฟาวจ้า
ว้าวจ้าหนมจีนยายหนิงฟาวค่ะ ตัวจะ
แต่ไม่เป็นจับอย่างนี้ก็อร่อยนะ
ปลอบใจอ่ะ
ไม่ปลอบใจเวลาซื้อเราก็จับซื้อที่มันแบบกระยุกกระยุ่ยอ่ะที่ไม่เป็น
ปลอบใจปลอบใจ เอาใครจะลองฝีมือลอง
น้องไป
เนี่ยน้ำมันเห็นปะ เนี่ยมันมาจากไหนยายไม่รู้ มันเนี่ย
ยาย แพ้ก็คือแพ้
ไม่เพราะว่ายายมีประสบการณ์เรื่องขนมจีนมันมีความมันไม่ได้
ว่าไปก๋วยเตี๋ยว
มันโดนความมันอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้จ้า เห็นไหม ขาด เส้นขาดค่ะ
อ่ะให้ป้าเก๋ไปซื้อ
ซื้ออะไร
เดี๋ยวให้มอไซค์ไปซื้อขนมจีนมาป่ะ
เอาลงตำๆมัน
วนวนวนแม่วนแม่วนจะได้ยาว
วน
แม่สูง
โอ้ยเมื่อย
พอแล้วแม่
โอ้ยเธอขาดแน่นอน
ขาด
ขาดแน่นอน
เอานิดเดียวไม่เอาเยอะหมดแล้ว
ขาดแน่นอนเพราะว่าเธอบีบไม่เสมอเพราะต้องดันแรงๆปื๊ดลงไปเลย
ยายดันยังไงก็ขาดแป้งยายอ่ะ
อ้าว
ยอมรับซะเถอะ
ยายไม่ยอมรับหรอกเพราะว่ามันมีมันติดไม่รู้มันมาจากไหน
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่
เขาน่าจะต้องล้างทุกอย่างตากแดด
แต่ยายต้องปั้นคนเดียว
ให้ยายทำคนเดียว
มือเดียว
ป้าต้องแรงเดียว เออ ถูกต้อง
หมดแล้วอ่ะ
ก็ป้าใส่นิดเดียว